วันนี้ พามาเบิ่งหน่อไม้ ของสาวอยู่ติดบ่อเด้อค่ะนี่ หน่อไม้หวานที่ปลูกไว้เด้อค่ะเต็บ ปีกายเด้อค่ะ ประมาณปีหนึ่งก็ได้กินหน่อแล้วค่ะ สาวอยู่ ฟันไปละสองหน่อเลยค่ะนี่ ไว้อันเก่าเด้อค่ะ อันนี้ก็จะไว้ ให้มันใหญ่จักหน่อยเด้อค่ะ จึง ค่อยซับไปกินเด้อค่ะ มีหน่อน้อยกำลังขึ้นเด้อค่ะ อาศัยปลูกข้างบ่อเด้อค่ะนี่ข้างบ่อ นา สาวอยู่เด้อค่ะปลูก เอาไว้ยามหิวนั่นก็มาสับใกล้ๆบ่ต้อง ไปซื้อเขากินเด้อค่ะนี่กำลัง มีแท่งหน่อขึ้นมาอีกเด้อค่ะ เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาลดจักหน่อยนี่ค่ะ หน่อไผ่หวานเด้อค่ะ ปลูกปีหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะนี่ ไว้ห่อหมกห่อหยังเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็ให้มันใหญ่จักหน่อยค่อยสับไปกิน ลำต้นของเขาก็ บ่ สูงปานใดเด้อค่ะไผ่ <laughs> ปีหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะนี่ วันนี้สาวอยู่มาหน้าเด้อจ้ามา เบิ่งให้หน้าก็เลย เห็นหน่อไม้เจ้าของออก ไปถ่าย แจกมือเพิ่นเบิ่งดูค่ะ อันนี้ก็ ปลูกไปสองกอเด้อค่ะนี่ นี่ก็ออกหน่อหนึ่งอีกแล้ว ไผ่หวาน มันเป็นกำลังสิออกอีกหน่อหนึ่งแทง หน่อหนึ่งกำลังสิแทงออกมา แรงแรงเด้อค่ะ เบิ่งดินแตกค่ะ โอ้ย ทางโคราชแรงคักแรงแน่เด้อค่ะ บ้านหมู่เพิ่นเป็นคือบ้านสาวอยู่บ่ค่ะ <laughs> ปลูกมันแล้วก็ตาย อ้อยก็ฝนบ่มาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ หน่อไม้ ของสาวอยู่เองเด้อค่ะ ปลูกไว้ ค่ะข้างบ่อไว้ กินสายบัวกำลังเริ่มขึ้นเด้อค่ะ มันใหญ่จักหน้อยค่อยมาสับ นี่สับไปแล้วสองหน่อค่ะเลย จงไว้มันใหญ่ๆก่อนค่ะค่อย ไผ่หน่อไม้หวานเด้อค่ะ ปลูกแค่ปีก็กว่าก็ได้กินเด้อค่ะหน่อไผ่หน่อไม้หวาน จักโก จ้ะ พาเบิ่งหน่อไม้เด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ลงคลิป หลายมื้อเด้อบางมื้อก็บ่ได้ลงเด้อค่ะเพราะว่าบ่มีอิหยังสิ ถ่ายแจกพี่น้องเบิ่งเลยค่ะมันแล้งนี่ค่ะเบิ่ง ความแล้งความ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อค่ะ บ้านหมู่เพิ่น เป็นคือทางโคราชบ่ค่ะเบิ่ง แล้งคักแล้งแน่ รดน้ำก็พอได้กินอยู่เด้อค่ะก็สิรอฝนมา ไม่หวาน